สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะเต็นท์เบียร์เจริญยนต์ของเรานะคะ วันนี้นะคะพบกับเซลพี่สายลมนะคะ ตอนนี้นะคะใกล้จะถึงฤดูทำไร่ทำสวนทำนาทำการเกษตรแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีรถคอกนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ วันนี้นะคะเซลพี่สายลมนะคะ มีมาแนะนำ2คันด้วยกันนะคะ เริ่มกันที่คันแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ สีขาวสวยๆนะคะ Toyota Revo นะคะ Z Edition ปี 2020 นะคะ ตัวนี้ราคาของน้องอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะเขา ทำมาพร้อมบรรทุกเลยนะคะ เสริมแหนบเสริมคอกนะคะ เสริมโช้คเสริมเพลาลอยเรียบร้อยนะคะ ลงเล่มลงวิศวะเรียบร้อยนะคะ ใช้งานกันยาวๆหายห่วงเลยนะคะ มาคันที่ 2 นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu Spark All New นะคะ เครื่อง 1.9 นะคะ ตัวนี้ปี 2016 นะคะทุกคน ราคาของน้องอยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนน้อยมากนะคะ ผ่อนตลอดสัญญานะคะสองคันนี้ผ่อนนาน7 ปีนะคะ 84 งวดนะคะ โปรโมชั่นของทางร้านนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรถคอกนะคะ รถใช้งานนะคะ โทรมาที่ร้านได้เลยนะคะ หรือเบอร์น้องเซลล์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเซลล์พี่สายลมจะให้ไว้นะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัยพรบนะคะ นอกจากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อรถคันไหนนะคะ ในเต็นท์ของเรานะคะ แถมเงินฟรีๆ 5,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นนี้ตลอดปีนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ สามารถออกได้นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์เซลล์พี่สายลมนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์น้องเซลล์ข้างล่างนะคะ มีอีกหลายหลายคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนะคะ ช่อง YouTube นะคะบจกเบียร์เจริญยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ